คุณแม่เป็นคนใจบุญใจดี เวลาคุณแม่เห็นขอทานตามข้างถนนถึงตัวเองมีเงินอยู่ในกระเป๋า10 บาท
ครับ
ก็ต้องแลกแจกตั้งแต่หัวสะพานถึงท้ายสะพานหมด10 บาทพอดี
โอ้ โอ้
นี่ใจดีขนาดนั้นเลย
ครับ
รวมทั้งหน้าหนาวก็จะซื้อผ้าห่มเสื้อกันหนาวแจกคนตามชนบทอยู่เสมอ คุณแม่เข้าวัดทำบุญสม่ำเสมอ บางวัดที่คุณแม่พาลูกไป ลูกเห็นก็ได้พยายามบอกคุณแม่ว่า นี่เขาเขียนมางั้นนะ
ครับ
อ่านตามนะ ไปวัดอื่นดีกว่า อาจจะไปเห็นคนเมาเข้าไปในวัดอ่ะคือพระในวัดน่ะดีแต่ไอ้ขี้เมาไปทำเข้าไปในวัดมั่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่คุณแม่ก็จะเป็นคนคิดในแง่ดีเสมอว่า แม่ทำบุญไปแล้ว แม่ไม่คิดหรอกว่าเงินเขาจะเอาไปทำอะไร เข้าวัดไหนก็เหมือนกันนั่นแหละจนกระทั่งคุณแม่มาเข้าวัดพระธรรมกาย เมื่อปี38โดยลูกขับรถรับส่งคุณแม่ตลอด
ครับ
ลูกก็ได้พูดคุณแม่เมื่อมาวัดพระธรรมกายครั้งแรกว่าคุณแม่มาถูกวัดแล้ว คุณแม่ก็เริ่มรู้หลักในการทำบุญมากขึ้น และคุณแม่ใจเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญเสมอๆคุณแม่มีรายได้เท่าไหร่จะทำบุญหมดทุกบาททุกสตางค์
อ๋อ
และสามารถทำบุญได้ทุกครั้งและทุกบุญมาตลอด
ครับ
แม้จนเมื่อลูกย้ายมาอยู่แอตแลนตา คุณแม่ก็เข้าวัดอย่างสม่ำเสมอ ลูกก็ขอร้องคุณแม่มาอยู่แอตแลนตาด้วย
ครับ
คุณแม่ถามลูกว่า มีศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายที่แอตแลนตาไหม ถ้าไม่มีแม่ไม่มา
อ๋อ
ถ้ามี แม่มา
ครับ
แม่มาที่แอตแลนตา คุณแม่ก็ได้แนะนำให้ลูกและสามีของลูกรู้จักศูนย์ปฏิบัติธรรมแอตแลนตา
อ๋อ
คือลูกบอกแม่ว่ามี
ครับ
แต่ลูกไม่ไป
อ๋อ
แม่เลยเป็นกัลยาณมิตรให้ลูก
ครับ
ไหว้พาสามีเนี่ยกับลูกเนี่ยทั้งครอบครัวไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแอตแลนตา
อ๋อ
คุณแม่เป็นกัลยาณมิตรให้ลูกได้กลับเข้าวัดอีกครั้งหนึ่งที่แอตแลนตา
ครับ
คุณแม่ยังมีความสุขในการทำบุญได้อย่างเต็มอิ่มอย่างที่ตนเองต้องการ ทุกลมหายใจเข้าออกคุณแม่มีแต่บุญบุญบุญ ก่อนสิ้นลมอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ช่วงนั้นมีเพลงคุณยายออกมา
อ๋อ
มีท่อนหนึ่งที่คุณแม่ร้องติดปากเสมอคือ ยายไปไหนจะตามไปอยู่ใกล้ๆยาย
อ่า
เคยได้ยินไหม
เคยครับ
แล้วไป ไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไรอยู่จะร้องเพลงนี้อย่างอารมณ์ดีเสมอ ยายไปไหนจะตามไปอยู่ใกล้ๆยาย ช่วงกลางวันของวันศุกร์ก่อนที่คุณแม่เสียชีวิต คุณแม่ได้พูดคุยถึงเรื่องคุณเจี๊ยบอุบาสิกาที่วัดพระธรรมกายที่เมืองไทยที่เสียชีวิตก่อนหน้านั้นถึงเรื่องจะต้องเวียนประทักษิณมหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
พอตกตอนเย็นคุณแม่ขอมานอนที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแอตแลนตา แล้วก็ได้ชวนคุณป้าหลายๆคนมานอนด้วย
ครับ
จนกระทั่งหลังจากได้สวดมนต์ทำวัดเย็นและนั่งสมาธิแล้วตอน 4 ทุ่ม คุณแม่มีอาการหายใจไม่ออก ทางศูนย์ก็ได้เรียกรถพยาบาลฉุกเฉินมารับคุณแม่
ครับ
เพื่อไปโรงพยาบาล แต่น่าแปลกมากที่รถพยาบาลซึ่งควรจะมารับภายใน15 นาที แต่รถพยาบาลกลับใช้เวลาถึง45 นาที
อ๋อ
เพราะหาทางมาศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่เจอ
ครับ
พระอาจารย์และพี่ๆอุบาสกที่วัดได้บอกคุณแม่นึกถึงหลวงพ่อคุณยายหลวงปู่ตลอดเวลา
ครับ
ขณะที่รอรถพยาบาล จนกระทั่งรถพยาบาลมาถึง คุณแม่ยังมีสติอยู่ได้สั่งเพื่อนที่มาค้างด้วยกันว่า คุณปอง ช่วยไปบอกลาหลวงพ่อคุณยายให้ด้วย
อ๋อ
รูปหลวงปู่วัดปากน้ำ รูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อและรูปของคุณยาย อยู่บริเวณหน้าห้องที่คุณแม่นอนอยู่
ครับ
แต่คุณแม่บอกว่าเหนื่อยไม่สามารถมาบอกลาได้โดยตนเองเวลาคับขันให้นึกหลวงปู่กับยายพอแล้วกับพระธรรมกาย
ครับ
พระธรรมกายหลวงปู่ยาย
ครับ
แค่นี้พอแล้วล่ะ แล้วก็บุญ
ครับ
พระครูไม่ใหญ่ก็จะโบ้จะโบ้ นึก เดี๋ยวจะไปนึกถึงประโยค จะโบ้จะโบ้ขึ้นมา คุณแม่ไม่ได้สั่งเสียอะไรกับลูกเลยทั้งที่ลูกก็เป็นดวงใจดวงเดียวของแม่ นอกจากคำว่า แม่มเอ๋ยและก็ลูกผัวของลูก คือพูดได้แค่นั้นนะ
ครับ
พอรถพยาบาลมาถึงพยาบาลได้ปั๊มหัวใจ แล้วก็ได้หามคุณแม่ใส่เปล ในระหว่างนั้นคุณแม่ก็หลับตาลงและสิ้นใจภายในบริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมแอตแลนตานั่นเอง
อ๋อ
ลูกได้เจอคำอธิษฐานจิตประจำวันของคุณแม่ที่อยู่ภายในห้องพระ และห้องของคุณแม่ คุณแม่อธิษฐานขอให้ได้ตามติดหลวงพ่อคุณยายและหมู่คณะสร้างบารมีร่วมกันทุกๆชาติ
ครับ
ถ้าคุณแม่ต้องล้มป่วยลงจะได้สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกของแม่เลย
อ๋อ
ให้คุณแม่ไปอย่างสงบนี่ท่านเขียนเอาไว้นะ
ครับครับ
อย่าให้ใครต้องเดือดร้อนกับค่าใช้จ่ายและรักษาพยาบาล
อ๋อ
และคำอธิษฐานต่างๆอีกมากมายที่มีให้กับลูกและครอบครัว
ครับ
ลูกและคุณแม่สนิทกันมากถึงแม้ว่าตอนเล็กๆประมาณ3 ขวบ ลูกจะต้องมาอยู่คุณพ่อและคุณแม่ใหม่ แต่คุณแม่จะติดต่อลูกอยู่เสมอทั้งทางจดหมายโทรศัพท์และจะมาหาแทบทุกอาทิตย์
ครับ
ความรู้สึกห่วงหาอาทรคุณแม่มีอยู่ตลอดเวลาแต่จิตใต้สำนึกของลูกตั้งแต่จำความได้ รวมทั้งคุณแม่เองก็เช่นเดียวกันห่วงและรักลูกมากคุณแม่ไม่แต่งงานใหม่เพราะคุณแม่บอกว่าลูกเป็นเหมือนเพื่อนแท้เพื่อนตายของคุณแม่ คุณแม่ของลูกได้เสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ 20 เมษายน 45 อายุ 63 ปี ด้วยโรคหัวใจล้มเหลว
ครับ
คืนวันพฤหัสแม่ได้เข้ามาศูนย์ปฏิบัติธรรมพร้อมลูก และได้ถวายเงินร่วมบุญมหาสังฆทาน 3,000 วัดจำนวน2 กอง ซึ่งลูกได้บอกคุณแม่ว่าถวายวันศุกร์หรือวันเสาร์ก็ได้
ครับ
เพราะคุณแม่จะเข้ามาศูนย์เป็นประจำอยู่แล้ว แต่คุณแม่ยืนยันว่าต้องทำวันนั้นให้ได้คือวันพฤหัส
ครับ
ซึ่งถ้าคุณแม่รออย่างที่ลูกบอก คุณแม่คงไม่มีโอกาสได้ถวายบุญนั้นด้วยตัวของคุณแม่เองอีกเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอนึกจะทำบุญทั้งตุริตะตุริตังสีขะสีคัง ภาษาบาลีเขาว่าอย่างนี้แปลว่าเร็วเร็วไวไว
ครับ
ตัดสินใจทำกฐินต้องเร็ว
ไว
ไว จุดนี้ทำให้ลูกได้เห็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นและดีใจที่คุณแม่ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกได้เห็นว่าการทำบุญนั้นรอวันพรุ่งนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องทำทันทีเพราะเราไม่ทราบว่าจะมีโอกาส ได้ทำอีกหรือไม่
ครับ
ก็เป็นคำถาม ก่อนคุณแม่จะสิ้นใจใจของคุณแม่เกาะเกี่ยวอยู่ในบุญหรือเปล่าคะ คุณแม่ท่านทำกรรมอะไรมาเจ้าคะจึงเป็นโรคหัวใจล้มเหลว ทุกวันนี้ลูกยังทำบุญในนามของคุณแม่ลูกและสามีอยู่เสมอ เหมือนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ บุญที่ลูกทำจะถึงคุณแม่หรือเปล่าคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนเจ้าคะ คุณแม่มาเวียนประทักษิณที่มหาธรรมกายเจดีย์หรือเปล่าเจ้าคะ คุณแม่อยากให้ลูกทำบุญให้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ บุญนั้นคือบุญอะไรเจ้าคะ ลูกกับคุณแม่ทำบุญและกรรมอะไรร่วมกันมาก่อนหรือเปล่าคะ ทำไมชาตินี้ถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเจ้าคะ คุณแม่ท่านได้อธิษฐานว่าเกิดชาติต่อไปขอให้เป็นผู้ชาย และขอให้ได้บวชรวมทั้งตัวลูกก็ขอเป็นผู้ชายด้วยเจ้าค่ะ
ครับ
คุณแม่อธิษฐานอย่างนี้แล้วคุณแม่และลูกจะได้เกิดมาเจอกันอีกหรือเปล่าเจ้าคะ ลูกคิดถึงคุณแม่มากๆเจ้าค่ะฝากบอกท่านด้วยเจ้าค่ะว่าลูกคิดถึงท่านมากจริงๆเจ้าค่ะ
ครับ
โอ้ ฝันไปเป็นบุรุษไปรษณีย์ ฝันว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ เมื่อวาน case study เรื่อง ที่โดนงูกัดตาย
งูกัดครับ
คู่กรรมจำได้ไหม
จำได้ครับ
พอเจอกันแล้วงูมีอารมณ์ที่จะกัด
ครับ
ในพระไตรปิฎกนะมีนะ แต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ ชื่อคนก็จำไม่ได้แต่จำเนื้อหาได้ว่า เขาทุกข์ทรมานในชีวิตมาก อยากจะหนีทุกข์ เลยอยากฆ่าตัวตาย แต่ว่าอยากฆ่าตัวตายอย่างสบายๆก็นึกถึงอยากให้งูกัด
ครับ
ก็เอามือล้วงเข้าไปในที่ใส่งูไว้นะ
ครับ
เป็นงูพิษ เอามือแย่ไป มันก็ไม่กัด บีบคอมันเพื่อให้มันหงุดหงิด บีบคอหอยมันก็ไม่หงุดหงิดมันก็ไม่กัด
ครับ อ๋อ
หยิกหางมัน หยิกหยิกมันก็ไม่กัด
ครับ
จี้เอวมัน มันก็ไม่หงุดหงิดมันก็ไม่กัด
ครับ
เพราะงูตัวนั้นไม่มีอารมณ์กัด
ครับ
ที่ไม่มีอารมณ์กัดอดีตชาติของงูตัวนี้คือ คนรับใช้อยู่ในบ้าน
อ๋อ
ของผู้ที่คิดจะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นงูจะมีอารมณ์กัดได้เนี่ยต่อเมื่อ คู่กรรม
ครับ
ถ้าไม่ใช่คู่กรรมเนี่ยเหยียบลูกกระเดือกมันนี่นะไม่กัด เรามาฟังฝันในฝัน
ครับ
case study เกี่ยวกับเรื่อง law of karma กัน
ครับ
คุณแม่ที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวนั้นน่ะ เป็นกรรมในอดีต ในอดีต ท่านเกิดเป็นผู้ชาย ในตระกูลชนชั้นกลาง มักจะมีอัธยาศัยขี้หงุดหงิดและเจ้าชู้ ต่อมาก็ได้มีภรรยาและมีลูก แต่ท่านได้ทิ้งครอบครัวไปมีภรรยาใหม่
ครับ
ทำให้ภรรยาหลวงเนี่ยตรอมใจเนี่ย
อ๋อ
เป็นโรคหัวใจตรอมใจ เฉาชีวิตไปเลย
อ๋อ
บวกกับกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหาร
ครับ
เลยทำให้ท่านอายุนั้นไม่ยืนมาก แค่ 63ไม่ถึงอายุเฉลี่ยมนุษย์75ปี
ครับ ครับ
แล้วก็ตายด้วยโรคหัวใจ
ครับ
ตอนใกล้จะตายก็นึกถึงแต่บุญหลวงปู่ ครูไม่ใหญ่คุณยายทีหลังครูไม่ใหญ่ไม่ต้องไปนึกถึงนะ นึกถึงแต่บุญหลวงปู่คุณยาย ในใจมีอยู่เพียงเท่านี้
อ๋อ
วนๆกันอยู่เนี่ย ร่างกายแม้จะเหนื่อยอ่อน แต่ใจนั้นมีที่พึ่ง
ครับ
ใจนั้นมีที่พึ่ง
ครับ
ใจจึงใส และเห็นความสว่างเรือง
โน
ๆพอความสว่างเรืองๆเกิดขึ้น กายละเอียดก็หลุดจากกายหยาบมันเลย
อ๋อ
ไปยืนลอยๆอยู่ในระดับเหนือศีรษะของทุกๆคน
ครับ
ลอยนึกภาพตามได้ไหมจ๊ะ
ครับ ตามได้ครับ
และลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนสูงในระดับเหนืออาคาร
ครับ
อาคารของศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
เคยไปเปล่าจ๊ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแอตแลนตา อ๋อไปทุกวันเอาแล้วไป พอเหนืออาคารก็เห็นแสงสว่าง ของราชรถ
อ๋อ
และบริวาร
ครับ
แต่ว่าเป็นคันย่อม
ครับ
ๆเลยนึกในใจว่า ตอนนี้ยังเป็นกายมนุษย์ละเอียดนะ
ครับ
นี่มั้ง ที่เหมือนดังที่ครูไม่ใหญ่เคยเล่าเพราะเห็นราชรถเห็นบริวารแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
แล้วบริวารก็มาขนาบข้างเลย
ครับ
เชิญท่านขึ้นราชรถ
อ๋อ
พอขึ้นราชรถกายก็เปลี่ยนเป็นกายทิพย์
ครับ
พอนั่งเลย พอเปลี่ยนเป็นกายทิพย์ก็คิดในใจเลยว่า เอ๊ะ นี่เราต้องจากหมู่คณะนี่เราต้องไปแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ
ก็มองลงมาเห็นทุกคนกำลังวุ่นวายกันอยู่
ครับ
แต่ว่าจิตใจของตัวเองตอนนี้เฉยๆแล้วล่ะ
ครับ
คือไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร จึงคิดที่จะมาวนเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชา
อ๋อ
พอคิดเท่านั้นก็วึบจากอเมริกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแอตแลนตามาเลย
โอ้
เหมือนลัดนิ้วมือเดียว
นี่
มาที่มหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
แล้วก็มาวนสามรอบอย่างช้า
ครับ
ๆจนเกิดมหาปิติ
อ๋อ
คือนึกถึงบุญระหว่างเวียนไปก็นึกถึงบุญไป
ครับ
แล้วก็วึบ ขึ้นไปอยู่ฝ่ายเสบียง วงบุญพิเศษ
สาธุ
ที่ดุสิตบุรี
สาธุ
แต่อยู่รอบนอกๆตายเร็วไปหน่อย แม่ก็ยังรู้สึกว่า ตัวเองนะยังทำบุญน้อยอยู่
ครับ
พอไปนั่งที่วิมานของตัวเนี่ยมองผ่านไป เห็นวิมานไกลๆกันนะ กับไกลๆออกไป โอ้ เมื่อเทียบกับวิมานของคนอื่นแล้วของตัวยังเล็กกว่าเขาตั้งเยอะ
อ๋อ
ในใจก็คิด ใจของกายทิพย์นะ
ครับ
ที่เป็นเทพธิดาเนี่ยอยากให้ลูก ทำบุญทุกบุญมาให้เยอะๆโดยเฉพาะบุญกฐินช่วงนี้
อ๋อ สาธุ อ๋อ
เหตุที่คุณแม่กับคุณลูกไม่ได้อยู่ร่วมกันตลอด เพราะในอดีตเคยเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ท่านเคยเป็นกัลยาณมิตรกันนะ
ครับ
คือ คุณแม่ในอดีตเนี่ย หลังจากผ่านชีวิตมามากมายแล้ว ก็เบื่อหน่าย
ครับ
ชีวิตผ่านมาว่า ไม่เห็นมันมีอะไรเลยชีวิตที่ผ่านมาก็งั้นๆน่ะ ก็พอดีมาเจอกับหมู่คณะของเรา
ครับ
ก็เลยเข้าใจการสร้างบารมี พอเข้าใจดีแล้วก็เลยไปชวน ลูกในชาตินี้ซึ่งก็คือญาติในชาตินั้น
ครับ
ชวนญาติ
ครับ
มาทำบุญร่วมกัน ซึ่งตอนนั้นญาติในชาตินั้นหรือคือลูกในชาตินี้เนี่ย
อ๋อครับ
ชวนก็มามั่งไม่มามั่ง เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่ค่อยมา
ครับ
ก็พยายามไปเป็นกัลยาณมิตรให้ เป็นบ่อยๆให้ญาติก็หลบหน้าทีเดียว
อ๋อ
ไม่ยอมไปเจอ
เออ
เพราะกลัวจะชวนมาทำบุญ
อ่า
เพราะทำบุญก็ต้องเสียเงิน
ครับ
เรื่องอะไรจะเสียเงิน ไปเสริมสวยดีกว่า
ครับ
นี่ ก็เลยทำบ้างไม่ทำบ้าง
ครับ
แต่ตอนหลังพออายุมากขึ้น ญาติคนนั้นก็ค่อยๆเข้าใจ
ครับ
เรื่องราวของชีวิตแล้วก็เริ่มทำบุญมากขึ้น
ครับ
ที่รักและผูกพันกับแม่ก็เพราะแม่เคยเป็นกัลยาณมิตรให้ในอดีตละจ้า
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เมื่อเราเป็นกัลยาณมิตรให้ใครเนี่ย ความผูกพันด้วยบุญเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยมันจะ ปิ๊งกันเลยเนี่ย
ครับ
ปิ๊งมีหลายลักษณะ ปิ๊งอยากอยู่ด้วย
ครับ
ปิ๊งอยากอยู่ใกล้
ครับ
ปิ๊งอยากพูดคุย อยากไปไหนมาไหนอยากจะสร้างบุญร่วมกันอะไรอย่างนั้น
ครับ
คุณแม่และคุณลูกก็มีเศษกรรมกาเมเจ้าชู้มาเหมือนเหมือนกัน แต่ได้ทำบุญร่วมกันบ้าง แล้วก็ลูกก็หนีหน้าคุณแม่ในชาตินั้นบ้าง
ครับ
ชาตินี้จึงต้องมาอยู่กับคุณพ่อที่มีแม่ใหม่ บุญที่ทำและอธิษฐานขอให้เป็นผู้ชายเนี่ย คือทั้งคู่ชาตินี้อธิษฐานเนี่ย
ครับ
ต้องทำบุญให้มากกว่านี้ และอธิษฐานขอเป็นผู้ชาย
ครับ
ก็จะเป็นได้แต่ตอนนี้เนี่ยผังเป็นผู้ชายยังไม่แน่นอน คือเดี๋ยวก็อยากเป็นเดี๋ยวก็ไม่อยากเป็นมันยังไม่แน่นหนา
ครับ
ยังชอบหวีผมเลย แปลกดีเหมือนกันแต่ครูไม่ใหญ่ชอบโกนผม คือยังไม่แน่นอนและก็ยังไม่แน่นหนา
ครับ
ต้องทำบุญมากๆแล้วก็จะได้เกิดเจอกันจ้ะ
ครับ
ได้ฝากความคิดถึงของลูกไปถึงท่านแล้ว ท่านก็บอกว่า อย่าเพิ่งรีบมานะลูก ให้รีบทำบุญเยอะๆแล้วอุทิศไปให้แม่ด้วย
ครับ
เพราะว่าท่านอยากจะได้บุญมากขึ้นกว่านี้ วิมานจะได้ใหญ่โตขึ้นกว่านี้อีก
ครับ
ตอนนี้หมดสิทธิ์ทำบุญแล้ว
ครับ
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะได้ไม่อายเขา และตัวลูกเองก็จะได้บุญมากขึ้นด้วยจ้า
ครับ